สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะเป็นวิดีโอนะคะสำหรับยกทรง B85 38 นะคะ สวยๆ พี่ส้มถ่ายรูปเอาไว้แล้ว แต่ว่าอยากให้ลูกค้าได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาทีละตัวนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นงานอย่างนี้นะคะ เป็นทรงเต็มเต้านะ ลูกค้าสวยๆ B85 38 นะ เป็นงานไต้หวันนะคะ ด้านหลัง งานตัดป้ายนะลูกค้านะคะ เนื้อเป็นแบบนี้ ตัวละ 59 บาท มีโครงฟองบางนะคะ 59 บาท มีโครงฟองบางสวยๆนะคะ ใครสนใจ capture ไปได้เลยนะคะ B38 85 นะคะ แล้วก็เป็นตัวนี้ลูกค้า เป็นตัวนี้นะคะ สีดำนะคะ สีดำ ตรงนี้จะเป็นงานปักนะคะ ลูกค้า เป็นงานปัก มีโครงฟองบางนะคะ อันนี้เป็นงานเกาหลีนะคะ ลูกค้า เป็นงานเกาหลี อีบลินนะคะ อีบลิน ยี่ห้อนี้โอเคเลยนะ งานเกาหลี 59 บาทนะคะ 38 85 ค่ะ B นะคะ ตัวนี้เป็นผ้าคอตตอนนิ่มๆ ลายน่ารักน่ารักค่ะ 38 85 นะคะ 49 บาท ลูกค้าจ๋า 49 บาทนะ ด้านในเป็นแบบนี้นะคะ มีโครงฟองบาง 38 85 นะคะ มีโครงฟองบางสวยนะคะ แล้วก็มาตัวนี้ค่ะ เป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้สภาพมือหนึ่งเลยนะคะ ลูกค้า เป็นงานสภาพมือหนึ่ง 59 บาทนะคะ เป็นผ้าแบบนี้เลย มีโครงฟองบาง เป็นผ้าคอตตอนนิ่มๆ ทรงเต็มเต้านะคะ 59 บาท 59 บาทนะคะ แล้วก็มาตัวนี้ค่ะ เป็นสีออกสีควันบุหรี่นะคะ สีควันบุหรี่ B 38 85 นะคะ ด้านในนะคะ แบบนี้นะ ยี่ห้อนะคะ ยี่ห้อนะคะ เป็นงานไต้หวันนะคะ 59 บาท เนื้อด้านข้าง ยางดีค่ะ ยางดีนะ มีเพชรด้วย 59 บาทนะคะ ลูกค้า แล้วก็มาตัวนี้ค่ะ เป็นสีกรมท่านะคะ สีกรมท่า ตัวนี้ก็เป็นมีโครงฟองบางนะคะ สไตล์เป็นงานลูกไม้นะคะ สวยลูกค้า 59 บาท ผ้าข้างในเป็นเนื้อมันลื่น อุ้ยสวยมากเลยค่ะ เนื้อลื่นๆนะ แบบนี้ งานดีนะคะ ยางดี แล้วก็นะคะ ยี่ห้อนะคะ สวยค่ะ 59 บาทนะคะ 59 บาท แล้วก็มาตัวนี้จ้ะเป็นสีชมพูค่ะ เป็นชมพูแบบ ชมพูคล้ายๆชมพูอะไรอะชมพู ชานมนะคะ ชมพูชานมสวย สีแบบ ดูไม่ฉูดฉาด ดูไม่ฉูดฉาดนะคะ เป็นชมพูแบบดูผู้ดีค่ะ เป็นทรงเต็มเต้านะคะ ฟองนุ่มๆนิดนึง 59 บาทนะคะ 59 บาท เป็นงานไต้หวันนะคะ จะเอาก็แคปได้เลยนะคะ 59 บาท ก็ตัวนี้อ้อตัวนี้ อ๋อตัวนี้น่าจะตัวนี้ต้องขาย 59 บาทนะ ตัวนี้นะคะ เป็นแบบเต็มตัวอย่างนี้ ตอนแรกแม่ค้าขาย 69 แต่ตัวนี้ลดเหลือ 59 นะลูกค้า เพราะว่าตัวนี้มันมีตำหนินะคะ มีสีตกใส่ตรงนี้นิดนึงนะคะ นี่นะ แจ้งเอาไว้ก่อนนะคะ ไม่ดราม่านะคะ นอกนั้นสวยหมดเลยสภาพใหม่มากเลย สภาพใหม่มากเลย มีโครงฟองบางนะคะ สวยมากเลย ขายแค่ 59 นะ ไม่ใช่ 69 นะคะ เพราะว่ามันมีตำหนินิดนึงใครเอา capture ไปได้เลยนะคะ ใครเอา capture ไปได้เลย B85 ทุกตัวนะคะ